สวัสดีนะครับมาชมเส้นทางตัดจากอุตรดิตถ์ไปภาคอีสานนะครับก็จะเป็นอีสานตอนบนนะครับ ก็จะเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข12ที่จะไปเขาค้อไปน้ำหนาวไป จังหวัดขอนแก่นนะครับจุดเริ่มต้นก็จะอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เลยมาพอสมควรนะครับแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงเข้าทางหลวงหมายเลข1246นะครับก็จะผ่านอำเภอชาติตระการนะครับแล้วก็นครไทยแล้วก็ไปเชื่อมกับทางหลวงหมายเลข12นะครับผ่านอำเภอชาติตระการก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข1143แล้วก็ผ่านนครไทยก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข2013แล้วก็ไปเชื่อมออกถนนทางหลวงหมายเลข12ที่จะไป ภาคอีสานตอนบนนะครับเส้นสีน้ำเงินเข้มก็จะ เป็นเส้นทางลัดนะครับมีระยะทางก็121กิโลเมตรนะครับส่วนด้านล่างก็มีระยะทางก็132กิโลเมตรนะครับแต่เส้นหลักที่มาพิษณุโลกจะทำเวลาได้ดีแล้วก็วิ่งง่ายกว่านะครับเส้นสีน้ำเงินที่ตัดจาก จังหวัดอุตรดิตถ์ไปนครไทยแล้วก็เชื่อมกับทางหลวงหมายเลข12เส้นทางก็จะเป็นเขาเป็นบางช่วงนะครับแล้วก็จะมีโค้งนะครับก็จะเป็นถนน2เลน2ช่องจราจรนะครับ เส้นทางที่ผมจะเลี้ยวมันไม่น่าเลยนะ
โอ้ยมันตัดไปหมดแล้วตีน เออมันตัดไปหมดแล้วก็ลืมไปหมดแล้ว
เอ้ยตรงไปพิษณุโลก โน่นด้านหน้านู่น ที่มีป้ายอำเภอทองแสนขันเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวขวาไปตรอน ตรงไปพิษณุโลก
อำเภอตรอนอำเภอตรอนก็มีเหรอตรอน
ตรงนี้เลี้ยวซ้าย
แสงคัน
1214 1214ทองแสงขันตรงนี้แหละไปเพชรบูรณ์ เส้นที่มันเชื่อม ไอ้นี่ไงป้าทางหลวงหมายเลข12ไปเพชรบูรณ์ไงไปขอนแก่นนี่ แต่ทำความเร็วไม่ได้เคยวิ่งแล้ว
อ๋อถนนดีป่ะ
นี่แหละถนน
อ๋อ
ลาดยางนั่นแหละถนนประมาณนี้
อ๋อฮะอ่า
เส้นที่คนเขาไปอีสานเขาก็ใช้เส้นนี้กันก็มี เยอะอยู่ ถนนเส้นนี้ก็จะผ่านอำเภอชาติตระการนะครับแล้วก็อำเภอนครไทยนะครับ
สิงหาโอ้โหต่างไปไป
ถ้าเทียบ 2เส้นนะครับระหว่างเส้นนี้กับเส้น อุตรดิตถ์ไปพิษณุโลกนะครับก็จะต่างตรงว่าเส้นนี้จะเป็น2เลนนะครับ
หา กระดูกและข้อ
แล้วก็จะมีเขาเป็นบางช่วงแล้วก็มีโค้งสลับนะครับ
สิงหากระดูกโรคกระดูก
ส่วนการทำความเร็วเส้นพิษณุโลกจะทำเวลาได้ดีกว่านะครับ ด้วย ถนนดีแล้วก็วิ่งง่ายนะครับเส้นนั้นสามแยกเลี้ยวขวาครับ สามแยกเป็น ทางหลวงหมายเลขอะไรเนี่ย
เออแยกหนึ่งไปทางไหน
1246 1246
แยกหนึ่งไปทางไหนแยกหนึ่งไปทางไหน
ก็
แยกซ้ายไปทางไหนคะ
ไปจังหวัดเลย
แยกขวาไปทางไหนคะ
ไปเลยไปเลย
อ๋อไปเลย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 
ไปจังหวัดเลย
อ๋อ อัน ทางนี้ไปเลย
ทางหลวง 1246นี่ไป เราก็ใช้เส้นนี้แหละจับเส้นนี้ไป246
โอ
อำเภอชาติตระการ49กิโลเห็นไหมนะ
้
มันขึ้นภูทับเบิกหรืออะไรได้ด้านหลังเนี่ยเขาใหญ่เอ้ยไม่ใช่เขาใหญ่อะไรนะเขาค้อ เป็นถนน
ภูทับเบิก
ทล 1246ต่อไปก็จะเป็น1143นะครับก่อนจะเข้าอำเภอนครไทยนะครับ เส้นนี้ที่ว่าวิ่ง
เน็ตไม่เข้าอ่ะ
ทำความเร็วไม่ได้หมายถึงไม่ใช่ว่าขับเร็วไม่ได้นะครับแต่การแซงนะครับ
อะไร
เน็ตไม่เข้าอ่ะมัน
บางจังหวะมันเป็นชุมชนแล้วก็เป็น2เลนถ้ามีรถบรรทุกหรือรถชาวบ้านนะครับเราก็
แต่แย่งแบตฉันหมดเลย
อินเทอร์เน็ตจะใช้ได้ป่ะ
ต้อง รอ
ได้อยู่
ต้องรถว่างจริงๆนะครับ
เน็ตช้าป่ะมันเร็ว
ก็ยัง
เราก็ต้อง
ไม่ได้มั้งเนี่ย
ช่วงที่ยังแซงไม่ได้ก
NH ไง
็ต้องวิ่ง ตามก้นกันไปอะครับ
เรือ
NH มันคือมันช้ามาก
ยิ่งถ้าเป็นช่วงเขานะครับ
อ๋อเหรอ
NH สมัครแล้วนะ
ก็จะมีบางช่วงที่เป็นเขาโค้งนะครับก็จะแซงยากนะครับ
มันเข้าหรือเปล่าเอาซองไว้ก่อนเด้อเกิดไปเข้า
ก็เลยทำความเร็ว ไม่ได้
วันนี้อยู่แถวบ้านนอกมันเลยไม่มีเว้ยสัญญาณโทรศัพท์
นะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับตอนขากลับผมไม่ได้ใช้เส้นนี้นะครับอันนี้ก็ทำเป็นคลิปให้ดูนะครับขากลับผมใช้
ด้านนอกก็น่าจะเกี่ยวกับ นะ ก็มี 4G นะ
ก็ 4G มันเฮดอ่ะ
เส้นหลักก็คือ เส้นเขาค้อนะครับไปพิษณุโลกเลยนะครับแล้วก็พิษณุโลกไปอุตรดิตถ์
โอ้สวยเนาะ ดูดิ
ไปเด่นชัยแล้วก็ไปลำปาง
ทิวทัศน์
โอ้สวยสวยสวย
นะครับ ก็จะไม่ได้ใช้เส้นนี้นะครับ
โอ้ดอกไม้งามเป็นภูเขา
เพราะเน้น ขับง่ายขับสะดวกนะครับขับสบายก็ขับไปเรื่อยๆมุ่งตรงรถไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้
เป็นอย่างกับลูกระนาด
เวลาขับรถต่างจังหวัดบรรยากาศค่อนข้างดีครับทิวทัศน์สองข้างทางก็จะ เป็นทุ่งหญ้านะครับเป็นป่าเป็นเขานะครับ การจราจรก็ไม่แออัดนะครับดู ป่าดูหญ้านะครับมันแต่ถนนเส้นนี้ถนนดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะเป็นลาดยาง
โอ้ร่มเย็นนะ ต้นไม้สวย
ตลอดเส้นนะครับ
เสียดายฝนไม่ตกนะ
แล้วอาจจะมีบางช่วงผ่านชุมชนผ่านแยกนะครับ
ถ้าฝนตกเนี่ยโอ้โหทางนี้ ชิลจ้ะ
มันมีช่วงหลายปีก่อนผมเคยกลับมาเส้นนี้นะครับ
แวะนั่งกินกาแฟข้างทางใต้ต้นไม้เนี่ย
วิ่งจากหนองคายนะครับผ่าน มาทะลุ จังหวัดเลยนี่แหละนะครับตรงอำเภอเชียงคานแล้วล้อแม่น้ำโขงนะครับล้อแม่น้ำโขง มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มา หักเลี้ยวซ้ายบริเวณที่จะมา อำเภอด่านซ้ายของจังหวัดเลยนะครับ เคยผ่านเส้น นี้เมื่อหลายตอนนั้นยังไม่ได้ทำช่องยังไม่ได้ทำกรีนนะ ก็เดินทางปกตินี่แหละสิ่งที่แปลกใจคือผ่านเส้นนี้คือมันค่อนข้างเงียบนะครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งคือยังคุย กับคนในรถเลยเอ๊ะที่นี่เมื่อก่อนเป็นอะไรแบบมันดูแปลกนะครับเป็นทุ่งหญ้าโล่งหรือไม่ค่อยมีชุมชนไม่ค่อยมีผู้คนนะครับคือมันแปลกใจ คือผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ คือมันจะอารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะทำไมมันเงียบปิดไปเมื่อก่อนมันเคยมีเหตุการณ์ อะไรหรือเปล่ามันคิดในใจนะครับตอนที่ขับมาตอนนั้น แถวก่อนถึงด่านซ้ายนี่แหละ ช่วงรอยต่อจากแม่น้ำโขงมานะครับ แต่ไม่ได้เข้าอำเภอภูเรือนะครับตัดมามันจะมีความรู้สึกว่าแบบ มันเป็นพื้นที่แบบมีอะไร สักอย่างนะครับ แล้วหลังจากนั้นพอผมกลับมาผมก็มาดูว่าเมื่อก่อนโซนนี้เป็นอะไรอ๋อเพิ่งมารู้มันมีการ ความไม่สงบนะครับเมื่อก่อนมีคอมมิวนิสต์มีอะไรมีเหตุการณ์สู้รบกันนะครับ
แต่มันก็จำตรงเลี้ยวไม่ได้หรอกว่าเคยเลี้ยวตรงไหนมั้ง
เออกูจะถึงไหมเนี่ย
เราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับ
เออ
1143เส้นนี้แหละนี่
เออ คุ้นๆอยู่ที่มันพูดเนี่ย
จะมัน 1143ที่เขาบอกว่า
มันว่าออก
บางคนบอกว่าเส้นลัด
ฉันว่ามันพาฉันออกไปทางชัยภูมิแน่เลย
ไป ขอนแก่น นั่นแหละ
เออออกไปทางชัยภูมิ
ชาติการ40กิโลนครไทย
นครไทยอ่ะ
77จังหวัดเลยอุดรตรงไป
อืม ว่าไปอุดรแน่
เขาค้อภูทับเบิกก็สามารถใช้เส้นนี้ได้ เพราะอะไรรู้ไหมมันก็ลัดได้อยู่แต่มันก็ออกถนนประมาณนี้แหละ
แต่ทางเขาดีมากตอนนี้เส้นทางนี้โอเคเลย
โอเคไหม
เออ
แต่ถ้าเส้นนู้นวิ่งง่ายกว่านะเพราะว่าถนนเขากว้างเลย
อืม อืม
เส้นหลักอ่ะ
แต่อันนี้รถไม่เยอะไง
อันนี้รถไม่เยอะนะ
อืมไปแบบสบายสบาย
ก็เป็นเส้นทาง ที่ใช้เป็นทางเลือกได้นะครับไปอีสาน เช่นไปจังหวัดเลยนะครับไป
ชาติการ40กิโล
อุดรธานีได้นะครับ ก็ใช้เส้นนี้ได้นะครับแต่ก็วิ่งลัดเลาะไปตามเขาประมาณนี้ครับ
ฮัลโหล มันอยู่กับเซียนยังไม่จบนะ
ไปเรื่อยๆแต่ถ้าส่วนตัวนะ
ลบให้ชนะนะอีนะ
ถ้าสองเส้นนี้ นะครับอย่างสมมติไป อีสานตอนบนนะ
ถนนก็ประมาณนี้ 2 เลน
สมมติอันนี้เป็นทางลัดนะฮะ เลือกใช้เส้นหลัก
เส้นที่ไปเชื่อม
ส่วนตัวจะเลือกใช้วิ่งสะดวกวิ่งคล่อง
ติ
เส้นจากพิษณุโลกไป
นะครับ ทำเวลาได้ดีกว่านะครับแล้ว
นวัดอะไรนะที่ไอ
ขอนแก่น
วิ่งง่ายนะครับ
ไม่วัดอะไร
ก็จะใช้เช่น เส้นพิษณุโลกนะครับ12แต่ถ้าไปอีสานตอนล่างผมไม่ได้ใช้เส้นทางหลวงหมายเลข12นะครับผมจะวิ่งตรงเลี้ยวขวาตรงทล11นะครับเลี้ยวขวาตรงอำเภอวังทองนะครับ แล้วก็ตัดไปชัยภูมิเลยถ้าเป็นอีสานตอนล่างนะครับ ผมจะใช้เส้นนั้นนะครับ มันแล้วแต่ว่า เราจะไปจังหวัดไหนนะครับ ก็ร่มรื่นดีครับบรรยากาศช่วงนี้ก็จะเป็นเขาประมาณนี้ครับมันก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับ แล้วก็นานๆผ่านชุมชนผ่านบ้านคนนะครับแต่บ้านคนไม่ค่อยมีเนาะโซนนี้ ครับก็จะประมาณนี้ครับ ช่วงที่ไปก็ไม่ใช่ช่วง คนเยอะนะครับสังเกตถนนจะค่อนข้างโล่งไม่ค่อยมี คนเดินทางนะครับ แต่บางคนก็ใช้เส้นนี้ลัดไปเขาค้อ เพื่อไปออกนี่แหละทางหลวงหมายเลข12ก็มีครับก็ใช้เป็นทางเลือกได้ นะครับ เขาวิ่งแบบ ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโค้งลัดเลาะไป สังเกตเส้นประยาวเนี่ยเขาไม่ให้แซงนะครับ ถ้าใครแซงก็อาจจะมีนะเพราะว่ามันไม่มีรถนะครับ ก็มันแล้วแต่คน อันนี้เส้นประยาวนะเพราะว่าเป็นโค้งเลาะเขาครับประมาณนี้แต่ถ้ามีรถบรรทุกข้างหน้าหรืออะไร
ต้องโหนับถือนับถือ
ถ้าเขาขับช้ามันก็แซงไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นที่ลับตานะครับบนเขาโค้งแบบนี้คือมันต้องชัวร์จริงๆนะครับถึงขึ้นขวาสปีดแซงได้นะครับ อันนี้ผมก็ขับลัดเลาะเขาไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะไปถึง อำเภอนครไทยนี่ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึง คือด้วยการที่ว่ามันเป็นถนน2เลนไงครับ2ช่องจราจร แล้วบางช่วงก็ผ่านชุมชนเนาะ แต่บางช่วงผมก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ก็เอาเฉพาะ บางช่วงที่ถ่ายได้ครับให้ดู มันก็ลุ้นกว่าจะไปถึงอำเภอนครไทยนี่ก็ใช้เวลาพอสมควร
เส้นนี้เงียบเนาะ
คือก็
ขับมานี่หลงเหลงเลยอะ แต่บรรยากาศดี
แต่ก็ ผมขับรถก็ไม่ได้รีบนะครับผมก็ไปเรื่อยๆขับดูวิวทิวทัศน์ดูบรรยากาศ มันก็เพลินดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือก่อน ไปถึงอำเภอนครไทยนะครับ
นะขับมาหลงเหลงเลยอะ
ส่วนเส้นนี้บางคนก็ใช้เป็นเส้นทางที่
ขับมาคนเดียวก็ขับมา
ตัดไปภูทับเบิกไปจังหวัด
ขับ
เรื่อยๆ
เลยนะขึ้น
เพลินๆไป
เพลินๆไปเรื่อยๆไม่ต้องระแวงรถอะไรมากมายไง
ภูทับเบิก ก็ได้นะครับ แต่มันก็ต้อง มีจุดเลี้ยวนะครับ ตรงอำเภอนครไทยอ่ะไม่ใช่เลี้ยวขวาอันนี้เป็นด่านนะครับ
อืม แกล้งหลับอีกแล้ว
ดีครับ ครับผม เลยเก้าเอ้ยไม่ใช่198กิโล ชาติการ30
เลย
1143ครับ ชาติการ30กิโลนครไทย66
เดี๋ยว อย่านั่นบอก
กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ เอาเรื่องอยู่นะ
อืม
เหลืองกระพริบ เหลืองหรือส้ม
ส้มกับพริบแปลว่าอะไรวะ
ก็ไปได้ไง
อ๋อเหรอ
อืม
อ๋อ
ไม่ได้วัดดวงไงวัดใจ
ก็วัดใจไงบวกกันเลย
บอกเขาเลย
เออเอาพูดจริงตีน
ใช่
อ้าวก็
ซ้ายบ้าง
เหมือนไฟมันเสียแหละถ้าทรงนี้หรือเขาเปิดให้ต่างคนต่างระมัดระวังกันอะไรประมาณ
อืมอืม อืมส้มเนี่ยนะ
ให้ ให้ทางกันค่อยไปนครไทย อันนี้อำเภอนครไทย นครไทย ถ้ากระพริบงี้ก็ คือรถว่างเราก็ค่อยๆไปวัดใจค่อยๆไป
วัดใจเอา
ค่อยๆขยับจังหวะได้ก็ไป ถ้าว่าง เอสโซ เอสโซปั๊มน้ำมัน
แถวนี้เอสโซเนาะ
3 กิโล50 บาทแก้วมังกร
ถูกนะ
นครไทย
มันเอามาจากไหนวะเนี่ย
เงินติดล้อดอกเบี้ย
ป่ะ
สูง
แวะ <laughs> ดอกเบี้ยสูง
ไปเบิกตังค์ ดอกเบี้ยเขาแพงอยู่แล้ว
เงินติดล้อ
พวกไฟแนนซ์แนวเนี้ย
วันเที่ยวก่อนนะก็เออ
เอากาแฟเนี่ยกาแฟไหมเนี่ย3 แก้ว100เนี่ย นี่ร้านยาเนี่ย
เอกวน้ำเอมมีด้วย
อืม
ไม่ใช่เอกินเม็ดฟู ขวดน้ำเอมีไหม
อำเภอนครไทยโอ้วัดนี้วัดใหญ่นะเนี่ย
คู่คืออะไร
มันแก้ ไอแก้ ละลายเสมหะ
น้ำพวกนี้ขวดหนึ่งประมาณ
ต้องผสมกินแค่ไม่มันต้องให้ใส่น้ำ
จากนครไทยมาถึงตรงนี้แล้วเด้อ
ที่ไหนอ่ะ
จากนครไทยก็มาถึงสามแยก
บ้านป่าแยง
เลี้ยวขวาไปพิษณุโลก เลี้ยวซ้ายไปอำเภอหล่มสักเห็นไหม เลี้ยวซ้ายไปอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เลี้ยวขวาพิษณุโลก
อ๋อนี่ก็ถึงลมสักแล้วนี่
เป็นทางหลวง12
ถึงแล้วนี่เอลมสักเพชรบูรณ์อ่ะ
เป็นเส้นทาง ไอ้นี่12ไปหนามหนาวไป ห้วยตองขอนแก่นไปนู่นนะป้า
อืม
เห็นไหมถ้าเลี้ยวขวาไปเนี่ย12เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
เลี้ยวขวาไป พิษณุโลกไม่กี่กิโลหรอก
อืม โอ้ถนนดีถนนดีถนนสวยนะแถวเนี้ย
อำเภอวังทอง นี่แหละมันต้องถนนนี้แหละแล้วก็ไม่มาแล้วก็บอกว่ามาทางลัดทางลัดก็โดดเลยเห็นไหม
เออ
ลัดนิดหนึ่งแต่ ขับยากนิดหนึ่ง
ถนนสวย
เนี่ยถ้ามาเส้นนี้มันก็ประมาณนี้เอง
ใช่
ขับง่ายกว่าเยอะ
เป็นเส้นหลักเนาะ
เส้น
ทางเขาสี่เลน
ทาง
หลัก
อยู่แล้วไง
เพชรบูรณ์108 กิโลนะครับ ยาวเลยอะป้าเดี๋ยวนี้ เนี่ยถ้ามาเส้นหลักมันก็ขับง่ายวิ่งง่ายไม่เส้นนั้นล็อกแลกล็อกแลกมันก็เลนสวนด้วย ไปอีกไม่นานก็เป็นเขาค้อนะครับ
ถนนเส้นนี้ก็เป็นทางหลวงหมายเลข12นะครับพิษณุโลกไปขอนแก่นนะครับก็เป็นอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง ก็บาง พื้นที่ก็ใช้ได้เช่นกันนะครับเส้นนี้ก็จะผ่านเขาค้อนะครับ วัดผาซ่อนแก้วอยู่ซ้ายมือต้องไปอีกสักพักใหญ่นะครับแล้วก็อำเภอหล่มสักสะพานห้วยตองนะครับแล้วก็ผ่านน้ำหนาว ผ่านอำเภอชุมแพนะครับ เส้นทางนี้ค่อนข้างจะ ขับง่ายนะครับวิ่งง่ายเพราะว่าบาง ถนนก็จะเป็น4เลนบางช่วงก็จะเป็น6ช่องจราจรนะครับด้านหลังนี่ก็คือจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปข้างหน้านี่ก็คือไป เขาค้อนะครับไปจังหวัดขอนแก่นไปอีสานตอนบนนะครับ ถามว่าเส้นที่มาเมื่อสักครู่เนี่ยมันแล้วแต่ คนชอบนะครับถ้าใครมาเส้นลัดก็มาได้คือมันต่างกัน10กิโลประมาณ9-10กิโลนะครับ ประมาณ10กิโลประมาณนี้ครับ แต่ถ้าส่วนตัวก็อย่างที่บอกนะครับเขาก็จะเลือกใช้ เส้นหลักก็คือเป็นเส้นนี้กับเส้น พิษณุโลกอุตรดิตถ์พอขากลับผมก็ใช้เส้นหลักนะครับเน้นที่วิ่งง่ายวิ่งคล่องวิ่งสบายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้เราก็มุ่งหน้าไป เขาค้อนะครับอันนี้ ก็จะไปจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ถ้าเข้าตัวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถ้าจะไปจังหวัด ชัยภูมิเราก็ต้องไปเลี้ยวขวา อีกแยกหนึ่งนะครับต้องไปไกลตรงอำเภอหล่มสักนะครับต้องเลี้ยวขวาไปทางอีสานเส้นนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ แต่จังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ได้อยู่เส้นนี้นะครับเราต้องเลี้ยวขวาไปอีกพักหนึ่งนะครับต้องเลี้ยวขวาไป เลยเขาค้อไปครับ อีกเส้นหนึ่งที่ไปจังหวัดชัยภูมิได้ก็คือเลยน้ำหนาวนะครับไปเลี้ยวขวาตรงอำเภอชุมแพนะครับเส้นนั้นก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้ามีถนนดีๆตรงอำเภอชุมแพตัดไป จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแล้วก็สุรินทร์เส้นนั้นนะครับถ้าตัดลงเนี่ยจะสะดวกนะครับอีสานตอนล่างเบิร์นเส้นนั้นนะมันค่อนข้างจะ เลี้ยวไปเลี้ยวมาค่อนข้างเยอะครับก็เลยมันจะไม่สะดวก ส่วนถ้าใครจะเลยจังหวัดขอนแก่นไปกาฬสินธุ์นะครับไปมหาสารคามนะครับไป ออกมุกดาหารไปนครพนมก็เป็นเส้นนี้นะครับไปอุดรธานีนะครับก็จะมีแยก อีกแยกหนึ่งที่ไปอีสานตอนบนนะครับก็นำประสบการณ์ที่เดินทาง ไปแต่ละที่มาฝากทุกคนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ